สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ยโอ้ยกุหลาบ หลังจากห่างหายไม่เจอกันสัก เกือบสองอาทิตย์มั้งคะแม่บ้านไม่ได้ทำคลิปเนาะ อันนี้ก็อากาศเริ่มหนาวนะคะเพื่อนๆมันเข้าฤดู ฤดูออทัมเนาะฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ก็มันก็จะหนาวหนาวแล้วค่ะแม่บ้านวันนี้ว่าจะไป จะแวะไปหาพี่ลีสักหน่อยอยู่ไม่ไกลกันค่ะแต่ไม่ค่อยได้เจอกัน เดี๋ยวแม่บ้านจะมาเก็บตำลึงเอาไปฝากพี่ลีกันค่ะ แดดแดดจ้ามาก แดดจ้ามากมองไม่เห็นเลยค่ะ ตำลึงงามงามค่ะฝนลงสองวันที่แล้วค่ะ แม่บ้านก็จะมาเก็บ นี่เก็บยอดงามๆไปให้พี่ลีกัน โอ้ย จะรอดไหมเนี่ยมือเดียว เนี่ยค่ะ ที่ตั้งกล้องแม่บ้านหาไม่เจอค่ะ สงสัยอยู่ในห้องลูกชาย จะตัดเก็บยอดเขาแล้วแม่บ้านก็จะตัดเขาค่ะเพราะว่ามันมันเยอะเกินไปมันรกค่ะ ส่วนตัวแม่บ้านไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะผักตำลึงแม่บ้านว่ามันเหม็นเขียวค่ะ งามๆอ่อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านพาไปเก็บมุมนู้นค่ะ ดูมุมนี้ค่ะ ต้องรื้อลงมาแล้วมันจะข้ามไปบ้านเขาละ จริงๆไม่ได้ปลูกเจตนาจะให้มันขึ้นแบบนี้นะคะก็คือตำลึงเนาะมันไปเร็วอะค่ะ ดูค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะขึ้น เหยียบต่อดู ดูยอดงามๆอวบๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวแม่บ้านจะเก็บไปให้พี่ลีกันค่ะ ดูอือหือ อ่อนๆเลยค่ะเนี่ยดู เนี่ยค่ะงามๆเก็บตำลึงค่ะมาเก็บตำลึงบ้านแม่บ้านอุ้ยอุ้ยตก สาวตกต่อค่ะ <laughs> ง่อยต่อค่ะดู แม่บ้านเหยียบบนตอนี้ตะกี้เกือบหงายท้องค่ะ เห็นไหม อย่างงามเลยค่ะดู เนี่ยค่ะ ได้ละตำลึงอ่อนๆเลย เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปฝากพี่ลีกัน จริงๆแล้วแม่บ้านไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ค่ะ แม่บ้านว่ามันเหม็นเขียว แต่มันงามค่ะ เก็บไปให้พี่ลีไม่รู้แกจะกินหรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะ วันนี้พาไปเที่ยวบ้านพี่ลีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่าย ถ่ายบ้านแกให้ดู บ้านแกสวยเรียบร้อยเชียวแกให้ถ่ายนะคะ ไม่ใช่ว่าแม่บ้านมาแอบถ่ายของแกนะ แกบอกถ่ายเลยการถ่ายเลย แบบพื้นที่เล็กๆนะ แกใช้พื้นที่แบบมีประโยชน์มากๆเต็มที่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านให้ดูนะ ดูค่ะนี่ แกทำเองหมดเลยน่ารักเชียว ซุ้มต้นไม้ อันนี้พี่บวนแฟนแกทำนะคะเพื่อนๆ อันนี้แกก็ต่อเติมเองนะคะ ปูกระเบื้องใหม่แบบ เพิ่มเงินนะคะ ให้โครงการ โครงการเขาไม่ได้มีมาให้เรานะคะ แกก็เพิ่มเงินทำซิงค์ล้างมืออะไรตรงนี้นะ นี่อันนี้ครัวไทยของแกนะคะ เวลาแกทำกับข้าวแกก็จะมาทำตรงนี้ ถ้าไอ้นั้นที่มันแบบ มันน้ำมันกระเด็นเยอะๆอะค่ะ <laughs> สวยค่ะ บ้านแม่บ้านนี่มันใหญ่เกินที่จะดูแลค่ะ อุ้ยมีทุกอย่างเลย อู้อันนี้งามงาม ดู จับดู สไปกี้หน่อยๆ ดูข้างบนก็มี มีสองชั้น สามชั้น พี่ลีทำไมพี่บวนเลี้ยงอันนี้ได้งามจังเลยเนี่ย
ไม่รู้เลย
เนี่ย งามงาม
ต้องถามพี่บน
อืม ใคร
ใครเก็ตให้เผื่อเราอยากออกไปหน้าบ้านจ้ะหรืออยากให้ได้ยินเสียงเข้าไปโน้นน่ะเดี๋ยวพี่ไม่
อ๋อจ้ะ
ใช่ อันนี้เขาให้มากันอยากได้บ้างไหม เขาให้
โอ้ย
เอยเพื่อนเจี๊ยบเขามาหาพี่เมื่อวานซืนเขาเอามาให้
นะ
เออ ก็
โอ้ยไม่เอาหรอก
เหรอ
บ้านหนูมันไม่เป็นที่เป็นทางมันไม่งาม
เออ ถ่ายไปก่อนไป ถ่ายลงก่อนจ้ะ
ไปจ้าเดี๋ยวน้องเสร็จน้องเข้าไปหา อันนี้ก็จะเดินออกมาหน้าบ้านนะคะ พอดีแกมาเปิดประตูให้ตะกี้ค่ะ ดู โหมะละกอแกงามใช่ค่ะ โอ้มะละกออย่างอวบอ้วนเลยมันต่างจากบ้านแม่บ้านมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นดินใหม่เนาะ อ๋อแกมีต้นมะลิด้วย อันนี้ต้นมะยม ต้นมะยมก็งามค่ะ แต่บ้านพี่ลีนะปลูกอะไรก็งามค่ะเพื่อนๆ ไม่เหมือนบ้านแม่บ้าน <laughs> ก็คือขาด ไม่ไม่ได้ใส่ใจ ฮัลโหล <laughs> ไม่ได้ใส่ใจเนาะ เนี่ยดู แล้วแฟนแกก็เป็นคนขยันทำสวนค่ะ เนี่ย เดี๋ยวถ่ายไปให้น้องสาวดูได้ อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ต้นสวยจัง อันนี้แกมีบัวด้วยค่ะ อ๋อมีปลาเล็กๆอยู่ ยังเหลืออยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ โอ้มะนาวแกมีลูก นี่ค่ะ มะนาวออกลูกด้วยดู อันนี้ snow pea snow pea โห แกใช้พื้นที่เต็มที่เลย <laughs> แกอุตส่าห์มีต้นอันนั้นด้วย ไม่ใช่มั้ง นึกว่าต้น ต้นสับปะรดไม่น่าจะใช่หรือเป็นไม้ประดับแกก็ไม่รู้ค่ะ เนี่ยค่ะ พื้นที่ก็สุดแค่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีก ข้างบ้านเดี๋ยวแม่บ้านพาไปดูข้างใน จะเป็นโซนใหม่นะคะ เป็นแอเรียใหม่ ที่ข้างหลังบ้านพี่ลีเขาก็ยังเปิดขายอยู่นะคะ แต่ว่ามันมันบล็อกค่อนข้างเล็กสำหรับแม่บ้านแม่บ้านอยากได้ที่มันใหญ่กว่านี้นิดนึงค่ะ นะคะ ก็บรรยากาศดีค่ะ สงสัยบ้านที่เขาเซฮัลโหลแม่บ้านตะเกียเขาจะขายมั้งคะมีคนมาดู อันนี้เราก็เปิดเข้ามา ทางเข้านะคะ เดี๋ยวปิดประตูให้แกก่อนค่ะ เดี๋ยวปิดประตู ไป เดี๋ยวเราเดินไป หนูคล้องกุญแจไว้เฉยๆนะพี่ หนูจะไปด้านข้าง
อ๋อจ้ะ
บ้านบ้านหน้าบ้านพี่ลีเขาจะขายเหรอ
หน้าบ้านพี่เหรอ
เนี่ยบ้านตรงกันข้าม
ไม่
เหรอ
เขาเขายังไม่ย้ายเข้ามายังทำยังไม่เสร็จ
อ๋อเหรอ อ้าวหนูนึกว่ามีคนอยู่เมื่อก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ตอนนั้นยังยังไม่เสร็จเลยไม่รู้เขาทำยังไงไม่รู้นานมาก
อ๋อ เขาเซฮัลโหลหนูอยู่ตะกี้
เอาเหรอ
จ้ะ
พี่ต้มไอเนี่ยให้น้ำใบเตย
อุ้ยไม่ต้องยุ่งยากกับหนูนะพี่ลีแต่ทำให้พี่บัวทำเหอะ
โยไม่เป็นไร จ้า
พี่ลีทำไมปลูกอะไรมันก็งามไปหมดเลยบ้านพี่มันเป็นที่คน
ดวงดวงมันขึ้นเนาะ
ปลูกอะไรก็งามพี่ลีดูต้นอะไรก็งามไปหมดน่ะ
เออมาอยู่ มันไม่ใช่มันมีเวลามาอยู่นี่เออ happy ตอนเช้าเช้าพี่ก็เดินรอบบ้านเออก็
มัน happy ด้วยไง ใส่ใจ เออเขาถึงบอกใส่ใจ ชมสวนนี่ก็หมดไปแล้วช่วงเช้าใช่ไหม
ชมเออ ก็มันไม่มีอะไรมีแค่นี้ก็เดินรอบบ้านเออก็เออ
โอ้ยดู นี่ แทบจะลิ้นเลียได้เลยสะอาดมาก อย่างนี้ต้องแบบไปเจอบ้านหนูนะขนสกายล่าหลังบ้านจนไม่อยากออกไปแล้วพี่ลี
ก็เราเลี้ยงหมาแล้วก็ซื้อบ้าน
ถ้าเกิดซื้อบ้านใหม่นะถ้ามีที่นะหนูจะจำกัดที่ให้สกายล่าเลยว่าเออเธออยู่โซนนี้ให้เขาวิ่งเฉพาะโซนนี้เพราะไม่งั้น
เออ ซื้อที่ปลูกใหม่เหอะนะนี่มาดูแต่มันหมดแล้วเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างหน้าอีกอะมันจะมีเปล่าเออ
ดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ้าเกิดไปเห็นบ้านในตานะยิ่งตาชอบเลยเพราะเขาเหลือที่ข้างล่างข้างหลังนั่นสวยเออ ถ่ายเข้าไป
สวยอ่ะบ้านพี่ลีอ่ะ น่าอยู่
นี่มันเล็กไปเล็กไปหน่อย
แต่มันก็เหมาะสำหรับสองคนแล้วพี่ลูกก็ไม่มาอยู่แล้ว โอ้ขนาดแกปลูกใส่กระถางยังงามขนาดนี้เลยค่ะดู เนี่ยหลังบ้านเขากำลังก่อสร้างนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่บ้านจะพายืนขึ้นเก้าอี้แล้วดู โอ้ย ต้นมะละกอก็งามเชียว ดูค่ะมีทุกอย่างเลย อันนี้ขิงน่าจะเป็นขิง โหแกปลูกต้นอันนี้ด้วย <coughs> ขนาดบ้านเราสวนใหญ่ๆเราตัดทิ้ง อันนี้ปุ๋ยค่ะแกทำปุ๋ย อืม อันนี้ต้นฝรั่ง ดู ว่างมากจนแกตอนรู้วิธีแกตอนต้นฝรั่งค่ะนี่ ขวดน้ำเสียบเข้าไป อืม เต็มเอียดเลย อันนี้เอาลงไปได้ยังไงเนี่ยกระถางหรืออะไร โห ดู ดูเถาไอ้ passion fruit แกค่ะ โหงามเชียว ขนาดบ้านแม่บ้านมันสวนยัง ไม่งามเท่านี้เลย มีทุกอย่าง ผักชีใบเลื่อย โหบอระเพ็ดแกเยอะเลยค่ะ โหงามอ่ะ งามมาก อันนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเข้าออกมาจากลอนดรีค่ะ โหแกทำดีอ่ะ อันนี้สงสัย ประตูนี้มาจากบ้านเก่ามั้งเนี่ย เอามาใช้เป็น เออ แบบนี้น่ะดี เออ แกทำดีอ่ะ ดู นะ เป็นที่ตากผ้า เป็นที่ตากผ้าได้ด้วย อันนี้เป็นประตูนะคะ ประตูเก่า เป็นที่ตากผ้าได้ด้วย แล้วก็เป็น เป็นที่ให้ต้นไม้เกาะได้ด้วยค่ะ ข้างบ้านอันนี้ติดกับบ้านเพื่อนบ้านนะคะ เขาทำอะไรเนี่ย เขาจะทำอีกแล้ว เมื่อก่อนมันเสร็จแล้วนี่
ถ่ายในบ้านก็ถ่ายไป ให้ไก่ให้ไก่ดูด้วย
นั่นแหละก็หนูถ่ายอยู่
เมื่อไหร่ไก่จะมา
โอ้ยเหมือนเจี๊ยบนั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร
โอ้เดี๋ยวพี่เก็บอันนี้ลงก่อนมัน
เออ พี่ทำกับข้าวอยู่รู้อยู่ พี่ลีพี่ลีซื้อต้นอันนี้มาจากไหนสวยจังอะ
ซื้อมาที่ตลาดนัดอ่ะ
เท่าไหร่
สิบห้าดอลตอนนั้น
ฮะ
สิบห้าดอล ไม่ตอนนั้นยังยังเล็กยังไม่ไม่สวยเลยเดี๋ยวเข้า
ยังเล็กอยู่ เออ พี่เอาพี่มาเลี้ยงเองใช่ไหม
ใช่ก็เอาไปไว้ในในบ้านก็อาทิตย์หนึ่งให้น้ำที
ป๊า ด ป๊าดต้นสวย
ถ้าต้นอย่างเงี้ยเขาคงห้าสิบคงซื้อไม่ได้มั้ง
ไม่แพงกว่านั้นพี่ลี เออ
พี่ชอบต้นนี้นะเออการมีไหมที่บ้าน
คนไทยเรียก มีอยู่หลังบ้านแต่มันไม่ค่อยงามมันต้นผอมๆจ้ะ
เอามาไว้ในบ้าน
อันนี้เป็นทางเข้าบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจริงๆแล้วตรงนี้มันจะเป็น เป็นห้อง study room แต่ว่าแกทำเป็นห้องนอนนะคะ นะคะ ไม่ใช่มาเฉยๆนะคะ บ้านพี่ลีนี่ดูแกเอามะขามอ่อนให้แม่บ้าน แกไปเก็บวันนั้นค่ะ ดู กำลังจิ้มเกลือเลย ฟันน้องค่อยยังชั่วหน่อยไม่ค่อยปวดเท่าไหร่แล้วเหมือนวันนั้นละ
เหรอ
อันนี้น้ำผึ้งค่ะ
เอาน้ำนะการเอา
พี่ลีให้ อันนี้อะไรพี่ อ๋อ อันนี้นะ
น้าเอน้ำใบเตย <coughs> ร้อนนะ
จ้ะ
วางวางไกลๆหน่อยก็ได้เออ
ขอบคุณค่ะ
อืม เดี๋ยวพี่จะเอาเข้า
หอมมากน้ำใบเตย
พี่อยากต้มทุกทุกครั้งอะต้มเสร็จแล้วพี่ก็มาไว้ในบ้านให้มันกลิ่นมันหอมไง
หอมดีจ้ะ
อ่า
บ้านพี่ลีนี่หน้าหนาวคงจะหนาวน่าดูเลยเพราะว่าลมมันเข้าฝั่งนี้ค่ะ แล้วแถวนี้มันก็จะแบบ มันจะยังไม่ค่อยมีบ้านคนมาก มันจะเป็นฟาร์มอยู่ค่ะ ดูแกให้น้ำผึ้งแม่บ้าน เห็นน้องไม่ค่อยสบายเอาไปกินตอนเช้ากับมะนาวค่ะ มะขามอีกแพ็คเบลเลอร์มะขามอ่อนค่ะ เอาไปทำต้มไก่ใส่มะขามอ่อนเนาะ เสียงแม่บ้านจะอู้อี้อู้อี้นะคะเพื่อนๆ เอาไปจกเอาอะไร จะได้ยินเสียงเครื่องจักรข้างหลังนะคะเขากำลังทำถนนที่ใหม่ค่ะแต่จริงๆแล้วแถวเนี้ยเขาขายหมดแล้วนะคะ แต่ที่มันมันบล็อกไม่ค่อยใหญ่มันสามร้อยสี่ร้อยอย่างเงี้ยค่ะ